โรงเรียนบ้านบุผาง ยินดีต้อนรับท่านผู้อำนวยการพานิชาอินช้าง และคณะด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านบุผาง ตั้งอยู่ที่ บ้านบุผาง หมู่ 3 ตำบลหนองเมธี อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านบุผาง หมู่ 3 และบ้านทุ่งมน บ้านโนนสาย หมู่ 4 โรงเรียนบ้านบุผาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 68 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 10 ท่าน โดยมีผู้อำนวยการประพันธ์กำเนิดพรหมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน นักเรียนมีความรู้ความสามารถทุกสาระการเรียนรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม รู้จักดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง อัตลักษณ์ของผู้เรียน ประหยัด อดออม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียน ผลงานที่ภาคภูมิใจในรอบปีที่ผ่านมา ได้เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เข้าร่วมแข่งขัน การประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ภายใต้หัวข้อ ความสามัคคีคือพลัง สร้างสรรค์สังคมดี ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 64 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดสกลนคร ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การประเมินความสามารถด้านการอ่าน การเขียนของนักเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านบุผาง ได้มุ่งพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทย เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ทุกคน สามารถอ่านออกเขียนได้ และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขึ้นไป สามารถอ่านคล่อง เขียนคล่อง อ่านรู้เรื่องและสื่อสารได้ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา คือ นักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ต้องไม่มี ผู้อำนวยการประพันธ์กำเนิดพรหมจึงได้นำคณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านบุผาง จัดการประเมินความสามารถในการอ่าน จัดการทดสอบนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เป็นประจำทุกภาคเรียน โดยเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 จากการประเมินในครั้งแรก ผลที่ได้คือ มีนักเรียนจำนวน 8 คนของจำนวนนักเรียนทั้งหมด อยู่ในเกณฑ์พอใช้ และอยู่ในเกณฑ์ต้องปรับปรุงจำนวน 7 คน ดังนั้น ทางโรงเรียนจึงต้องแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยได้เชิญผู้ปกครองของนักเรียนที่มีระดับคุณภาพการอ่าน อยู่ในเกณฑ์พอใช้ และต้องปรับปรุงจำนวน 15 คน มาร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่โรงเรียน จากการประชุมหาแนวทางแก้ไขดังกล่าว พบว่าสาเหตุหลักๆนั้น มาจากตัวนักเรียนเองที่ไม่ได้อาศัยอยู่กับบิดามารดา ซึ่งแท้จริงแล้ว นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ด้วยข้อจำกัดด้านการศึกษา และด้วยอายุที่มากแล้ว ทำให้ไม่สามารถสอนหนังสือ หรืออธิบายการบ้านให้บุตรหลานได้ดีเท่าที่ควร จากการประชุมดังกล่าว สามารถสรุปแนวทางแก้ไขปัญหาได้ คือ ให้เพื่อนบ้านหรือพี่นักเรียนที่เรียนในชั้นที่สูงกว่า ช่วยทบทวนและสอนหนังสือให้น้อง และจากการทดสอบครั้งต่อมา ความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียนที่มีปัญหา ก็มีการพัฒนาขึ้น 100% แม้ว่าการประเมินการอ่านในครั้งแรก ผลของการประเมินของนักเรียนบางคนอาจไม่เป็นที่น่าพอใจนัก แต่เมื่อได้รับการแก้ไขในจุดบกพร่องดังกล่าว นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหา ก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นทุกคน จากการดำเนินการดังกล่าว ทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จในการดำเนินงาน ทำให้ผลการประเมินผลสัมฤทธิ์นักเรียนระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ NT และผลการประเมินผลสัมฤทธิ์นักเรียนระดับชาติหรือ ONET มีผลการพัฒนาที่สูงขึ้น ซึ่งส่งผลให้มีผลการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษา ในภาพรวมระดับปฐมวัย ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา และระดับประถมศึกษา ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา การประเมินความสามารถด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนในปีการศึกษา 2558 จากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือ การพลิกโฉมโรงเรียนใน1ปี ที่มุ่งเป้าหมายให้นักเรียนอ่านได้ ถือเป็นนโยบายสำคัญ โรงเรียนจึงได้ดำเนินการจัดการทดสอบวัดความสามารถ ด้านการอ่านและการเขียน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โดยให้คณะครูเป็นผู้ประเมินแบบคละชั้นเรียน จากการประเมินดังกล่าว ผลที่ได้สามารถสรุปโดยภาพรวมได้ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การอ่านอยู่ในระดับดี การเขียนอยู่ในระดับดีมาก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 การอ่านอยู่ในระดับดีเยี่ยม การเขียนอยู่ในระดับพอใช้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การอ่านอยู่ในระดับดีเยี่ยม การเขียนอยู่ในระดับดี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 การอ่านและการเขียนอยู่ในระดับดีเยี่ยม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 การอ่านอยู่ในระดับดีเยี่ยม การเขียนอยู่ในระดับดีมาก และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การอ่านอยู่ในระดับดีเยี่ยม การเขียนอยู่ในระดับดี สรุปภาพรวมของโรงเรียน ด้านการอ่านอยู่ในระดับดีเยี่ยม และด้านการเขียนอยู่ในระดับดี และจากการประเมินครั้งที่ 1 ของคณะกรรมการจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ได้ประเมินผลดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การอ่านอยู่ในระดับพอใช้ การเขียนอยู่ในระดับดีมาก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 การอ่านอยู่ในระดับดี การเขียนอยู่ในระดับพอใช้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การอ่านอยู่ในระดับดีมาก การเขียนอยู่ในระดับต้องปรับปรุง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 การอ่านอยู่ในระดับดีมาก การเขียนอยู่ในระดับดี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 การอ่านและการเขียนอยู่ในระดับดีมาก และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การอ่านอยู่ในระดับดีเยี่ยม การเขียนอยู่ในระดับต้องปรับปรุง สรุปโดยภาพรวมของโรงเรียน ด้านการอ่านอยู่ในระดับดีมาก และด้านการเขียนอยู่ในระดับดี การแก้ปัญหา ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นรวบรวมข้อมูลนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหา สำหรับแนวทางการแก้ปัญหานั้น โรงเรียนคงยึดแนวทางการแก้ปัญหาเดิม เพราะจากการดำเนินการครั้งที่ผ่านมาได้ผลเป็นที่น่าพอใจ โรงเรียนบ้านบุผางเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ถึงแม้จะมีบุคลากรน้อย ซึ่งมีข้อจำกัดในการบริหารจัดการเกือบทุกด้าน แต่บุคลากรทุกท่านได้ร่วมมือร่วมใจช่วยกันพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ เพื่อสนองนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเต็มที่ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว ให้เกิดผลอันจะส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพต่อไป โรงเรียนบ้านบุผาง ขอขอบพระคุณ นางพานิชาอินช้าง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 และคณะ ที่ได้ให้เกียรติมาประเมิน และเป็นขวัญกำลังใจให้กับโรงเรียนบ้านบุผาง โรงเรียนบ้านบุผาง ขอขอบพระคุณค่ะ